คุณคิดว่าคุณรู้จักคนที่อยู่เคียงข้างคุณดีแค่ไหน สามีประกาศแต่งงานกับเมียน้อย แต่ภรรยาเงียบกลับทำสิ่งหนึ่งในวันนั้นที่ทำให้ทุกคนในห้องต้องอึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ภรรยาเงียบยืนอยู่ริมหน้าต่าง สายลมเย็นพัดผ่านผมของเธอปลิวไปมา เธอมองออกไปที่สวนหลังบ้านแต่สมองกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงรถเข้ามาในบ้านดังขึ้นสามีของเธอก้าวเข้ามาในห้องอย่างมั่นใจ เขาประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าจะแต่งงานกับเมียน้อยของเขา ใบหน้าของภรรยาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เพียงแต่สายตาของเธอเริ่มคมขึ้นเหมือนมีไฟบางอย่างกำลังลุกโชน แขกทุกคนในห้องเงียบลง ไม่กล้ากระพริบตารอคอยว่าภรรยาจะทำอะไรต่อไป เธอยืนขึ้นอย่างช้าๆ ทุกก้าวของเธอบนพื้นไม้ทำให้เสียงดังสะท้อนในห้องใหญ่ เธอเดินไปหาสามีด้วยรอยยิ้มบางๆ แขกทุกคนรู้สึกถึงความไม่ธรรมดา เมื่อถึงหน้าเขาเธอยื่นมือออกไปหยิบแก้วไวน์ ราวกับเวลาแช่แข็งทุกสายตาจับจ้อง เธอยกแก้วขึ้นช้าๆ และเทไวน์ลงบนโต๊ะช้าๆ แต่สิ่งที่อยู่ในแก้วไม่ใช่ไวน์ มันคือผงสีขาวละเอียดที่พวยพุ่งเป็นกลุ่มควัน ควันฟุ้งไปทั่วห้องกลิ่นคาวจางๆแทรกตัวเข้าสู่จมูกทุกคน สามีเริ่มพยายามถอยหลังแต่เท้าเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น แขกหลายคนกุมปากไม่ให้ส่งเสียง ใบหน้าภรรยาเย็นชาแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยประกายบางอย่าง ทุกคนต้องอึ้ง ไม่ใช่แค่เพราะกลิ่นหรือควัน แต่เพราะสิ่งที่เธอทำต่อสามีของเธอในวันนั้น ควันสีขาวค่อยๆลอยขึ้นคลุ้งในอากาศ สายตาของสามีเริ่มพร่ามัว เขาพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงของเขาแหบพร่าและสะดุด แขกบางคนเริ่มถอยหลัง แต่ภรรยายืนตรงเหมือนรูปปั้นเย็นชา เธอไม่ก้าวถอยหลังแม้แต่น้อย เพียงแค่เฝ้ามองการแตกสลายของชายที่เธอเคยรัก ควันเริ่มจับตัวเป็นรูปทรงประหลาด ราวกับว่ามันกำลังสะท้อนความเจ็บปวดและความโกรธของเธอ เสียงแก้วแตกดังสนั่นแต่ไม่มีใครกล้าขยับเข้าไป สายตาของเธอเย็นเยือกและคมกริบ ในมือข้างหนึ่งเธอถือกระเป๋าหนังเล็ก ภายในเต็มไปด้วยเอกสารและหลักฐานบางอย่าง เอกสารเหล่านี้ไม่ใช่เอกสารธรรมดา มันเป็นหลักฐานที่จะเปลี่ยนชีวิตสามีของเธอไปตลอดกาล แขกทุกคนเริ่มกระซิบกันเบาๆ และทันใดนั้นเธอวางกระเป๋าลงบนโต๊ะ เปิดออกช้าๆ เหมือนเปิดกล่องแห่งความลับ ทุกใบหน้าในห้องตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก สามีพยายามเข้าไปหยิบแต่มือเขาสั่นราวกับเย็นเฉียบ ภรรยาหันไปมองทุกคนด้วยรอยยิ้มบางๆ แล้วพูดคำเดียว คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ความเงียบที่หนาวเหน็บและน่ากลัวกว่าควันสีขาวใดๆ ทุกคนรู้ทันทีว่าภรรยาไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงเงียบ เธอคือพายุที่ทุกคนมองข้ามไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะไม่มีใครลืมได้อีก เธอค่อยๆกวาดสายตามองไปรอบห้องแขกทุกคนยืนนิ่งเหมือนกลัวว่าการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยจะปลุกพายุในตัวเธอ สามีของเธอยืนตัวแข็งราวกับถูกตรึงอยู่กับพื้นไม้ ควันสีขาวยังคงฟุ้งอยู่เต็มอากาศกลิ่นแสบจมูกทำให้ทุกคนเริ่มไอเบาๆ ภรรยาเดินช้าๆรอบโต๊ะเดินเป็นวงกลมราวกับประกอบพิธีบางอย่าง มือเธอยังคงวางเอกสารทีละแผ่นบนโต๊ะเอกสารเหล่านั้นเต็มไปด้วยข้อความและหลักฐานที่แสบทรวง แขกบางคนเริ่มขยับตัวเพื่อจะมองใกล้ขึ้นแต่สายตาของเธอจับพวกเขาไว้เหมือนกับจะบอกว่าอย่าขยับ ความเงียบในห้องหนักขึ้นทุกวินาทีจนเหมือนเวลาเดินช้าลง เธอเปิดเอกสารชิ้นสุดท้ายมือสั่นเล็กน้อยแต่รอยยิ้มของเธอยังคงคมและเยือกเย็น สามีเริ่มเหงื่อไหลหยดลงจากหน้าผากใบหน้าเขาซีดเผือด ภรรยาหยิบปากกาขึ้นช้าๆวางบนเอกสารแล้วจะโรลายเซ็นของเขาเอง ทุกคนในห้องกลั้นหายใจรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เพียงกระดาษธรรมดา เอกสารเหล่านี้จะทำลายชื่อเสียงและชีวิตของเขาในพริบตา ควันสีขาวเริ่มจับตัวเป็นเงาราวกับมีชีวิต แขกหลายคนเริ่มเบือนหน้าหนีเพราะความรู้สึกหนาวเย็นลึกลงไปถึงกระดูก สามีพยายามพูดอะไรอีกแต่เสียงของเขาแหบหายไปในอากาศ ภรรยาหันไปมองเขาอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ถูกซ่อนไว้มานาน เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเพียงประโยคเดียว คำพูดนั้นเหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้ทุกคนในห้องชะงัก สายลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาแรงขึ้นควันขาวพัดว่อนเหมือนถูกกระแสพลังบางอย่างดึงไป สามีเริ่มสั่นเทาใบหน้าซีดเผือดกว่าเดิม แขกหลายคนเริ่มสะดุ้งเพราะเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงผิดปกติ ภรรยาเดินกลับไปที่ริมหน้าต่างอีกครั้งยืนสงบเหมือนทุกอย่างผ่านไปแต่เธอไม่ได้หายใจเร็ว ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอรอคอยว่าผลลัพธ์จะเกิดขึ้น เธอค่อยๆหมุนตัวช้าๆจ้องไปที่สามี และในจังหวะที่ทุกคนคิดว่าอาจไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอหยิบขวดแก้วเล็กจากกระเป๋าเทของเหลวใสลงบนเอกสารทั้งหมด มันเกิดเสียงฟู่เบาๆราวกับกระดาษและของเหลวมีปฏิกิริยากัน กลิ่นฉุนลอยขึ้นมาแสบจมูกจนแขกหลายคนต้องหันหน้าไปทางอื่น สามีทรุดตัวลงกับพื้นราวกับทุกความมั่นใจและอำนาจถูกดูดออกไปหมด ภรรยายืนตรงเงียบสงบราวกับพายุสงบลงหลังพายุฝน แขกทุกคนจ้องมองด้วยสายตาช็อกและหวาดกลัว ไม่มีใครพูดอะไรสักคำเพราะรู้ทันทีว่าภรรยาคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา เธอเงียบแต่ความเงียบของเธอทรงพลังเกินกว่าจะโต้ตอบด้วยคำพูด ควันสีขาวเริ่มจางแต่ความรู้สึกสั่นสะท้านในห้องยังคงอยู่ สายลมพัดผ่านห้องอีกครั้งเสียงไม้ห้องดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าของสามีที่พยายามลุกขึ้น แต่เขาไม่สามารถขยับได้เต็มที่ใบหน้าซีดเหมือนผี ภรรยามองเขาเพียงชั่วครู่แล้วค่อยๆก้าวถอยหลัง ทุกคนในห้องยังคงเงียบจ้องตามเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอหยุดตรงกลางห้องยกมือขึ้นสูงเพียงเล็กน้อย ในมือของเธอกระดาษและขวดแก้วยังคงอยู่ ทุกคนรับรู้ทันทีว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะจดจำไปตลอดชีวิต สามีมองเธอด้วยตาเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว แขกทุกคนเริ่มกระซิบแต่ไม่มีเสียงใดดังพอที่จะเจาะความเงียบ ภรรยาเพียงยิ้มบางๆแล้วหันหลังเดินออกจากห้องอย่างสง่าผ่าเผย ควันสีขาวจางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและความอึ้งในใจทุกคน เสียงประตูปิดลงเบาๆแต่เหมือนดังก้องอยู่ในใจทุกคนไม่รู้ลืม ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ที่เธอจากไป และไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรงอีกครั้ง ความเงียบที่เหลืออยู่หนักหน่วงกว่าก่อนหน้า ทุกคนรู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป สามียังคงนั่งลงกับพื้นใบหน้าเผื่อซีดราวกับถูกน้ำแข็งเย็นจับจนชา มือของเขาสั่นไม่หยุดพยายามคว้ากระดาษที่เปียกของเหลวแต่ก็ล้มเหลว แขกหลายคนเริ่มถอยหลังออกไปช้าๆราวกับกลัวว่าความใกล้ชิดจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน เสียงหัวใจของแต่ละคนดังก้องในหูตัวเอง ควันสีขาวที่เหลือจางไปแล้วแต่ความอึ้งและความหวาดกลัวยังคงปกคลุมห้อง บางคนพยายามถามคำถามแต่เสียงพวกเขาแหบแห้งและสั่น สามีพยายามลุกขึ้นแต่ขาของเขาเหมือนหนักขึ้นเป็นตัน เขาสำลักน้ำลายและพูดเสียงแผ่วว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แต่ไม่มีคำตอบกลับมามีเพียงความเงียบและรอยยิ้มเย็นเยือกที่ยังหลงเหลือในหัวใจของทุกคน ภรรยายังคงไม่อยู่ในห้องแต่ความรู้สึกเหมือนเธอยังอยู่ทุกที่ กลิ่นควันและของเหลวยังคลุ้งอยู่ในอากาศทำให้ทุกคนไอเบาๆและรู้สึกปวดหัว มือของสามียังพยายามจับเอกสารแต่กระดาษเปียกติดกันแน่น เขาเริ่มรู้สึกถึงความหนักอึ้งของความจริงที่ถูกเปิดเผย แขกบางคนเริ่มขยับตัวออกไปช้าๆแต่ทุกสายตายังคงมองไปที่สามี เหมือนรอให้เกิดอะไรบางอย่างต่อไป เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดในความเงียบ ใครบางคนกระซิบเบาๆว่านี่มัน เรื่องจริงหรือฝัน แต่ไม่มีใครตอบเพราะทุกคนรู้ว่าความจริงมันรุนแรงเกินกว่าจะพูดออกมา สามียังคงนั่งตัวแข็งใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ ความรู้สึกที่เขาเคยมีต่อภรรยาถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามนึกถึงคำพูดสุดท้ายของเธอแต่หัวใจกลับว่างเปล่า เพียงแค่ความเงียบที่หนักอึ้งและความรู้สึกถูกทรยศ ในขณะที่ทุกคนกำลังพยายามทำใจภาพของภรรยาก็ปรากฏขึ้นในจิตใจราวกับเธอยังอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มเย็นเยือกของเธอยังคงอยู่ในความทรงจำทุกการเคลื่อนไหวช้าๆของเธอถูกซ้ำในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สายตาของสามีเริ่มพร่ามัวน้ำตาไหลรินลงแก้ม เขารู้ว่าทุกอย่างพังทลายไปหมดแล้ว เอกสารขวดแก้วและความลับทั้งหมดได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แขกทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เหมือนว่าความเงียบกำลังกดทับหัวใจทุกคน ไม่มีใครกล้าสบตากัน ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่สามารถย้อนกลับได้ สายลมยังพัดเบาๆผ่านหน้าต่างกลิ่นควันคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เหมือนกำลังเตือนทุกคนถึงความรุนแรงและความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน สามีคุกเข่าลงพยายามประคองตัวเองแต่ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้ม เสียงกระดาษเปียกกับพื้นดังเบาๆแต่ในความเงียบมันชัดเจนและทรงพลัง ความรู้สึกอึ้งและหวาดกลัวยังคงคลุ้งอยู่ ไม่มีใครขยับเขาและแขกทุกคนต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้น เวลาผ่านไปช้าราวกับทุกวินาทีถูกยืดออก ความร้อนของหัวใจที่เต้นแรงและความหนาวของความจริงปะปนกันอย่างแปลกประหลาด สามียังคงจ้องไปยังโต๊ะที่เอกสารเปียกอยู่ รู้ว่าไม่มีอะไรสามารถกลับไปเหมือนเดิม และทุกคนในห้องรู้ทันทีว่าภรรยาเงียบของเขาได้วางแผนทุกอย่างไว้อย่างเยือกเย็น ไม่ใช่แค่เพื่อสอนบทเรียนแต่เพื่อเปลี่ยนชีวิตเขาและทุกคนที่เกี่ยวข้องไปตลอดกาล ควันสีขาวจางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า แต่ความทรงจำของสิ่งที่เกิดขึ้นจะติดอยู่ในใจทุกคนตลอดไป ทุกสายตายังคงมองโต๊ะและจุดที่ภรรยาเคยยืน ไม่มีใครกล้าเอื้อมมือไปแตะสิ่งใด เพราะทุกคนรู้ว่าความเงียบของเธอคือพลังที่ทรงอำนาจเกินกว่าที่ใครจะต้านทานได้ และในความเงียบสงัดนั้นทุกคนต้องยอมรับความจริง ชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สามียังคงก้มหน้ามือสั่นและเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาพยายามรวบรวมสติแต่ทุกความคิดกลับยุ่งเหยิงเหมือนพายุพัดเข้ามาในหัว แขกทุกคนยังคงยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดนิ่ง แม้เพียงเสียงลมหายใจของตัวเองก็ทำให้หัวใจพวกเขาเต้นแรงเกินไป บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอึดอัดความหวาดกลัวและความสับสน บางคนเริ่มพยายามก้าวถอยหลังแต่สายตาของพวกเขาไม่อาจละสายตาจากสามีและโต๊ะตรงหน้าได้ สามีพยายามลุกขึ้นอีกครั้งแต่ขาของเขาอ่อนแรงจนแทบพยุงตัวไม่ไหว เขาหันไปมองรอบห้องแขกทุกคนกำลังจ้องเขาเหมือนรอให้เขาทำอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่สามารถพูดหรือทำอะไรได้เลย ความเงียบกดทับราวกับอากาศหนักเกินไปที่จะหายใจ ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพของภรรยาและรอยยิ้มเยือกเย็นของเธอ ทุกความทรงจำที่เคยมีร่วมกันกลับกลายเป็นเหมือนการหลอกลวง เขารู้สึกถึงความอับอายความเสียใจและความโกรธที่ผสมปนเปกันอย่างรุนแรง เอกสารเปียกบนโต๊ะยังคงรอคอยความสนใจของทุกคน กลิ่นควันและความชื้นแผ่เข้าจมูกทำให้ทุกคนไอเบาๆ บางคนเริ่มขยับตัวเพื่อจะออกไปจากห้องแต่แรงดึงบางอย่างเหมือนยึดพวกเขาไว้ สามีค่อยๆหมุนตัวไปยังประตู แต่ร่างกายของเขาเหมือนติดอยู่ในความทรงจำและพลังของภรรยา เขาหันกลับมามองโต๊ะอีกครั้งใบหน้าซีดเผือดรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถลบออกได้ แขกทุกคนยืนเป็นวงกลมรอบโต๊ะใจสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา เสียงหัวใจของพวกเขาดังก้องในหัวเหมือนกลองใหญ่ ภายในใจเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว บางคนพยายามถามคำถามแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียงดัง ทุกสายตาจับจ้องไปที่จุดที่ภรรยาเคยยืนอยู่ แม้เธอออกไปแล้วแต่ความรู้สึกเหมือนเธอยังคงอยู่ในห้อง กลิ่นควันและความชื้นยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศ สามีเริ่มเดินช้าๆไปยังหน้าต่างมองออกไปที่สวนหลังบ้าน แต่สายตาเขายังคงพร่ามัวเพราะภาพของภรรยายังคงชัดเจนในหัวใจ แขกทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ทุกคนรู้ว่าความเงียบของภรรยาไม่ได้เป็นเพียงความเงียบธรรมดา มันคือพลังที่ทรงอำนาจและน่ากลัวที่สุด ในที่สุดสามีทรุดลงกับพื้นอีกครั้งมือจับหัวราวกับพยายามดึงความทรงจำที่กระจัดกระจายกลับคืน แขกทุกคนยังคงเงียบไม่มีใครกล้าสบตากัน ทุกสายตาจ้องไปที่เอกสารบนโต๊ะและที่ที่ภรรยาเคยยืน ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าพูด ความเงียบและความอึ้งครอบงำห้องเต็มไปหมด บรรยากาศเหมือนหยุดอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนไม่สามารถหลบหนีได้ ควันสีขาวจางหายไปแต่ความทรงจำและความกลัวยังคงอยู่ในอากาศ สายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างทำให้ใบไม้ด้านนอกกระทบกันเบาๆ เสียงเล็กๆของใบไม้เหมือนดังสะท้อนความว่างเปล่าในใจของทุกคน สามีเงยหน้าขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ แขกทุกคนยังคงเงียบสายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะติดอยู่ในใจไปตลอดชีวิต ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวไม่มีใครกล้าพูดคำใด ความเงียบยังคงกดทับทุกสิ่งเหมือนพายุที่ผ่านไปแต่ทิ้งร่องรอยไว้เต็มหัวใจ สามียังคงนั่งอยู่กับพื้นใบหน้าเหี่ยวย่นและซีดเผือด มือของเขาสั่นไม่หยุดพยายามลูบใบหน้าเพื่อทำใจให้สงบแต่ความรู้สึกว่างเปล่ายังคงครอบงำ แขกหลายคนเริ่มขยับตัวช้าๆแต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังโต๊ะและจุดที่ภรรยาเคยยืน บางคนพยายามหายใจลึกแต่เสียงลมหายใจเองก็เหมือนดังสะท้อนในห้องกว้าง ความเงียบหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออก กลิ่นควันและความชื้นยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศทำให้จมูกแสบและคอแห้ง สามีค่อยๆลุกขึ้นแต่ร่างกายอ่อนแรงจนเกือบล้ม เขาหันไปมองรอบห้องแขกทุกคนมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอึ้ง มือของเขาเกรงพยายามรวบรวมสติแต่ทุกความทรงจำของภรรยากลับย้อนเข้ามาอย่างชัดเจน รอยยิ้มเยือกเย็นของเธอยังคงติดตา เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงผิดปกติใบหน้าซีดเผือดและเหงื่อไหลพรากลงมาที่คอ แขกบางคนเริ่มกระซิบเบาๆแต่เสียงก็แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โต๊ะเอกสารเปียกและขวดแก้วยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความทรยศ สามีค่อยๆก้าวไปที่โต๊ะมือยังสั่นราวกับไม่มีแรงควบคุม เขามองเอกสารและขวดแก้วรู้ว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล แขกหลายคนเริ่มถอยหลังออกไปช้าๆแต่สายตายังคงจับจ้องไม่ละสาย เสียงไม้ใต้ฝ่าเท้าเขาดังกรอบแกรบในความเงียบ สามีพยายามก้มลงเก็บเอกสารแต่ความรู้สึกหนักอึ้งและกลัวยังคงกดทับร่างกาย ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกความเงียบและความอึ้งครอบงำทุกสิ่ง ในใจของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจความโกรธและความสับสน แขกหลายคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง พวกเขารู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันคือบทเรียนที่ภรรยาได้วางแผนไว้ลึกซึ้งและเยือกเย็น สามีค่อยๆหมุนตัวไปยังประตูแต่ขาของเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น สายตาเขายังคงพร่ามัวและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แขกหลายคนเริ่มเดินออกไปช้าๆแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใด ทุกคนรู้ทันทีว่าภรรยาเงียบไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา เธอคือพลังที่ควบคุมทุกสิ่งรอบตัว ควันสีขาวที่เหลืออยู่อาจจางไปแล้วแต่ร่องรอยของความทรงจำและความกลัวยังคงอยู่ในห้อง สามีทรุดลงกับพื้นอีกครั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ แขกทุกคนยังคงเงียบไม่มีใครกล้าสบตากัน ทุกสายตาจ้องไปที่เอกสารและที่ที่ภรรยาเคยยืน ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าพูด ความเงียบยังคงกดทับทุกสิ่งเหมือนพายุที่ผ่านไปแต่ทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจ สายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างทำให้ใบไม้ด้านนอกกระทบกันเบาๆเสียงเล็กๆของใบไม้เหมือนสะท้อนความว่างเปล่าในใจของทุกคน สามียังคงเงยหน้าขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนความเสียใจและความหวาดกลัว ทุกคนรู้ว่าชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบยังคงครอบงำห้องขณะที่ความทรงจำของภรรยาเงียบๆแต่ทรงพลังยังคงก้องอยู่ในใจทุกคน สามียังคงนั่งจมอยู่กับความว่างเปล่าใบหน้าเหี่ยวย่นและซีดเผือด มือของเขาสั่นไม่หยุดพยายามรวบรวมสติแต่ทุกความคิดกลับยุ่งเหยิงราวกับพายุพัดเข้ามาในหัว แขกทุกคนยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดนิ่ง แม้เพียงเสียงลมหายใจของตัวเองก็ทำให้หัวใจเต้นแรงเกินไป ความเงียบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นควันและความชื้นยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศทำให้จมูกแสบและคอแห้ง สามีค่อยๆลุกขึ้นแต่ร่างกายอ่อนแรงจนเกือบล้ม เขาหันไปมองรอบห้องแขกทุกคนมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอึ้ง มือของเขาเกรงพยายามรวบรวมสติแต่ทุกความทรงจำของภรรยากลับย้อนเข้ามาอย่างชัดเจน รอยยิ้มเยือกเย็นของเธอยังคงติดตา เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงผิดปกติใบหน้าซีดเผือดและเหงื่อไหลพรากลงที่คอ แขกบางคนเริ่มกระซิบเบาๆแต่เสียงก็แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โต๊ะเอกสารเปียกและขวดแก้วยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความทรยศ สามีค่อยๆก้าวไปที่โต๊ะมือยังสั่นราวกับไม่มีแรงควบคุม เขามองเอกสารและขวดแก้วรู้ว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปตลอดกาล แขกหลายคนเริ่มถอยหลังออกไปช้าๆแต่สายตายังคงจับจ้องไม่ละสาย เสียงไม้ใต้ฝ่าเท้าเขาดังกรอบแกรบในความเงียบ สามีพยายามก้มลงเก็บเอกสารแต่ความรู้สึกหนักอึ้งและกลัวยังคงกดทับร่างกาย ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกความเงียบและความอึ้งครอบงำทุกสิ่ง ในใจของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจความโกรธและความสับสน แขกหลายคนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง พวกเขารู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันคือบทเรียนที่ภรรยาได้วางแผนไว้ลึกซึ้งและเยือกเย็น สามีค่อยๆหมุนตัวไปยังประตูแต่ขาของเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น สายตาเขายังคงพร่ามัวและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แขกหลายคนเริ่มเดินออกไปช้าๆแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใด ทุกคนรู้ทันทีว่าภรรยาเงียบไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา เธอคือพลังที่ควบคุมทุกสิ่งรอบตัว ควันสีขาวที่เหลืออยู่อาจจางไปแล้วแต่ร่องรอยของความทรงจำและความกลัวยังคงอยู่ในห้อง สามีทรุดลงกับพื้นอีกครั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ แขกทุกคนยังคงเงียบไม่มีใครกล้าสบตากัน ทุกสายตาจ้องไปที่เอกสารและที่ที่ภรรยาเคยยืน ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าพูด ความเงียบยังคงกดทับทุกสิ่งเหมือนพายุที่ผ่านไปแต่ทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจ สายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างทำให้ใบไม้ด้านนอกกระทบกันเบาๆ เสียงเล็กๆของใบไม้เหมือนสะท้อนความว่างเปล่าในใจของทุกคน สามียังคงเงยหน้าขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนความเสียใจและความหวาดกลัว ทุกคนรู้ว่าชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบยังคงครอบงำห้องขณะที่ความทรงจำของภรรยาเงียบๆแต่ทรงพลังยังคงก้องอยู่ในใจทุกคน สามีเงยหน้าขึ้นอีกครั้งใบหน้าซีดเผือดแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขามองไปรอบห้องมองแขกทุกคนที่ยังยืนนิ่งรู้สึกถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอึ้ง ควันสีขาวจางหายไปเหลือเพียงความทรงจำที่หนักอึ้ง ความเงียบเริ่มคลี่คลายช้าๆเหมือนลมหายใจที่แผ่วเบา สามีลุกขึ้นอย่างช้าๆรวบรวมเอกสารทั้งหมดวางกลับลงบนโต๊ะด้วยมือที่สั่น เขาสูดลมหายใจลึกปล่อยความโกรธความเสียใจและความสับสนออกไปทีละน้อย แขกทุกคนเริ่มคลายความตึงเครียดและสายตาของพวกเขาก็เริ่มผ่อนคลาย แม้ทุกคนยังอึ้งแต่บรรยากาศไม่อึดอัดเหมือนก่อน สามีหันมองไปรอบห้องแล้วยิ้มบางๆราวกับรับรู้ความจริงที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้เข้าใจทุกอย่างทันทีแต่เขาเริ่มเข้าใจว่าความเงียบของภรรยาคือบทเรียน บทเรียนที่จะทำให้เขาและทุกคนในห้องเติบโตและระมัดระวังตัวเองมากขึ้น แม้ภรรยาจะจากไปแล้วแต่ความทรงจำของเธอยังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจ สามีลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนหลังบ้าน ลมพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆแสงอาทิตย์สาดเข้ามาในห้องทำให้เงาที่เคยมืดมิดเริ่มสว่าง เขาสูดลมหายใจอีกครั้งรู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมาอย่างช้าๆแขกทุกคนเริ่มถอนหายใจรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความสงบหลังพายุ แม้เหตุการณ์นั้นจะฝังอยู่ในใจแต่ทุกคนรู้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป และความเงียบของภรรยาจะยังคงเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ห้องกลับคืนสู่ความสงบแต่ร่องรอยของความทรงจำยังคงอยู่ และในความเงียบสงัดนั้นทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เกิดจากบทเรียนที่เจ็บปวด ทุกชีวิตจะเปลี่ยนไปแต่ทุกคนยังคงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ และเรื่องราวของภรรยาเงียบก็จะยังคงอยู่ในใจทุกคนตลอดไป